ทางประธานคุณนิกรแล้วแกก็บ่นมาเลยว่าบอกนักข่าวไว้ทิ้งนะว่าวัดเขาไม่ได้รัก แอล จี บี ที เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะแล้ววัดก็ไม่ได้รักผู้ป่วยแบบเมื่อก่อนอีกแล้วนะผมก็ถามเกิดอะไรขึ้นพี่เราก็ไหนพี่ก็เราก็ทำผ้าป่ากันมาตลอดไปเลยนั่นมันสิบ ยี่สิบปีแล้วจตุรงค์เธอดูนาทีเนี้ยนาทีนี้มันยังไงพี่มีเคสหนึ่งมาติดต่อที่มูลที่ เอช ไอ วี เนื่องจากเขาไม่พี่น้องเขาไม่สามารถดูแลได้จริงๆเพราะว่าทุกคนต่างมีงานประจำที่จะต้องทำเขาก็อยากจะไปไหว้พระบาทน้ำพุเราก็ประสานให้โดยการประสานนั้นนะทั้งญาติและมูลที่ เอช ไอ วี offer เงินค่าแรกเข้า สองหมื่นห้าพัน บาทนะ offer ให้นะไม่ใช่วัดเรียกร้องอย่าเข้าใจผิดวัดไม่ได้เรียกร้องจะสักบาทแต่ญาติและเราอะ offer ให้เลย สองหมื่นห้าพัน บาทให้ช่วยรับหน่อยมึงคิดว่าเขารับไหมไม่รับไม่สะดวกค่ะเอ้าแล้วไอ้ที่มึงโฆษณากับกูยี่สิบปีก่อนให้กูไปทอดผ้าป่ากับมึงอะคืออะไรวะ
อ้าวแล้วเขาบอกเหตุผลไหม
ไม่มีแต่บังเอิญมูลที่ เอช ไอ วี เราก็ไม่ใช่ว่าจะสิ้นไร้ไม้ตอกมูลที่ เอช ไอ วี เราก็เราก็เลี้ยงคนเอาไว้เยอะนะก็แบบมันก็มีคนแบบแบบคุณอะที่ไปพลาดมาแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนงานอยากอยู่บ้านเกิดไม่ได้แล้วก็ช่วยค่าเดินทางช่วยค่าหางานอะจนวันหนึ่งเขาไปทำงานอยู่ในมูลนิธิวัดวัดเนี่ยวัดพระบาทน้ำพุเขาก็แอบใบ้มาว่าพี่พี่อ๋อพี่อ๋อคือประธานมูลนิธิพี่อ๋อถ้าพี่อ๋ออยากให้เขารับอะพี่อ๋อจะไปจ้างแบบรถมูลนิธิรถปอเต็กตึงรถร่วมกตัญญูมาเขาจะเขาจะไม่ปฏิเสธเลยกลัว
หมายความว่าต้องให้มูลนิธิไปรับมาส่ง
ใส่ใส่รถมูลนิธิแล้วเปิดหวอมาให้ให้ดูเป็นใช่เขาจะรับพอเจออย่างนี้ก็เราก็รู้สึกไม่สะดวกใจแล้วตัวตัวหมายถึงตัวญาติและตัวผู้ป่วยชักเริ่มรู้สึกว่ากูทำไมกูต้องมาอยู่สงครามดราม่านี้วะในเมื่อวัดนี้แม่งเคยโฆษณาว่ารับหมดแล้วทำไมต้องมาลำบากมูลนิธิกูซึ่งกูต้องไปเจรจาให้มันอะไรกันนะกันหนาผลสุดท้ายเราก็ไปจบกับบ้านพักเอกชนโชคดีเดี๋ยวนี้โลกนี้มีคำว่าเอกชนเอกชนไม่ได้มีเฉพาะบ้านพักคนชรานะเอกชนในแบบดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ก็มี